สวัสดีวันจันทร์ที่ หก ค่ะ เรามีอัปเดตการบ้านด่วนๆกันเนาะก็คือตัว TASCO คราวนี้จากเมื่อวานน่ะ เราที่พูดคุยกันไปเรามองว่าเออยืน สิบแปด ถึง สิบแปดจุดสองจุดสาม ถ้าผ่านได้ก็ดีปรากฏว่าแต่เช้า เปิดมาแล้วไล่ขึ้นมาให้จาก สิบแปด ไป สิบแปดจุดหก เลยนะคะ แล้วก็ตลอดวันอ่อนตัวลงมาพร้อมๆกับตลาดเนาะก็อยู่ประมาณ สิบแปดจุดสามจุดสี่จุดสอง แล้วก็มาท้ายตลาดมาปิดให้ สิบแปดจุดสาม อ่ะ คราวนี้มาดู ไล่จาก time frame ใหญ่มาเล็กนะ จาก เอ่อ month มา week มา day ก่อน month ที่ อี เอ็ม เอ ห้า ห้ายังตัด ยี่สิบ ขึ้นอยู่นิดนึงนะคะ แล้วรู้สึกว่าจังหวะเนี้ยมันดูดูเป็นจังหวะสำคัญด้วยคราวนี้มาดู week week เนี่ยตัดขึ้นมา โอเค อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่สาม อ่ะ เห็น อี เอ็ม เอ ห้า ของ week ไหม สิบเจ็ดจุดเจ็ด ประมาณ เจ็ดแปด แล้วมาดูมัน สิบเจ็ดจุด ประมาณ สิบเจ็ดจุดเจ็ด อ่ะ แสดงว่าแถวๆเนี้ยมันต้องมีอะไรสำคัญหรือว่ามันเป็นจุดที่ควรจะเป็นจุด stop loss วันนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหม สิบเจ็ดจุดเจ็ด แล้วก็เด้ง สิบเจ็ดจุดเจ็ด แล้วก็หยุดที่แค่นั้น อ่า คราวนี้เฉลยปริศนา อี เอ็ม เอ แล้วนะคะ แต่สิ่งที่เราไม่ชอบเราเริ่มรู้สึกกังวลเกี่ยวกับ TASCO คือแท่งนี้ เราไม่ชอบการมีไส้นี้เลย ไส้อย่างเงี้ย ทรงอย่างเงี้ย เราไม่ค่อยโอเค แล้วพอมาดู หกสิบ นาที เหมือนกับว่าสุดแรงเขาอะขวางที่ สิบแปดจุดหก มากๆเลย เราก็เลยไปค้นต่อ มันมีจุดหนึ่งที่เราว่ามันน่าสนใจ TASCO อะค่ะ มีบทวิเคราะห์หลายเจ้านะคะ แล้วคนที่ให้ราคาเหมาะสมสูงสุดอะที่ สิบแปดจุดหก แล้วเป็นบทวิเคราะห์ที่อัปเดตก็คือ เอ่อ ของ Asia Plus อัปเดตมาวันที่ ยี่สิบ มกราจากรายละเอียดของเขาอะปัญหาที่เรากังวลก็คือปัญหาเวเนยังอยู่ แล้วก็ไอ้น้ำมันดิบที่จะเอามาสกัดเพื่อมาให้เพื่อจะให้เป็น ยางมะตอยอ่ะ มัน มัน มันหาแทนจากที่อื่นน่ะ ได้ไม่พอ เท่าที่เคยได้จากที่เวเน สิ่งที่เกิดขึ้นคือต้องซื้อยางมะตอยจากที่อื่นแล้วเอามาขายต่อ TASCO ไม่ได้แค่สกัดยางมะตอยนะคะ เขามีโรงเก็บกับเรือขนของเขาเอง แล้วก็ capacity เขาค่อนข้างใหญ่เนาะ อืม ฉะนั้นมันก็ได้เปรียบที่จุดนี้ไป แต่สำหรับเรานี่ไม่ใช่การแก้ปัญหาถาวร อืม เราอยากเห็นสภาพที่ดีกว่านี้ ถึงแม้ว่าราคาของยางมะตอยจะดีขึ้นก็ตาม อ่ะ จากความคิดเห็นนักวิเคราะห์แบบนี้ แล้วกราฟเป็นแบบนี้ แล้วเราที่รัน ดี ดับเบิลยู มา เราต้องทำยังไง อ่า ที่เราอยากเห็นก็คือ ถ้าวันเนี้ยเด้งขึ้นมาอย่างนี้ให้แล้วอะ พรุ่งเนี้ย สิบแปดจุดหกอะเราอยากเห็นว่าไปแถวนั้นอีกทีไหม ถ้าไปได้แล้วไม่ผ่านเราขาย ดี ดับเบิลยู ทิ้งหมดเลยนะ เราว่ากันใหม่ อ่า แต่ถ้าไปได้แล้วผ่าน เราอาจจะแบ่งทำกำไรส่วนหนึ่งก่อน แล้วก็ถือที่เหลือไป ดูว่า โอเค สุดมือคว้าด้วยพื้นฐานเท่าเนี้ย สภาพอย่างเงี้ย เขาไปได้ถึงไหน อันนี้คือ TASCO นะคะ ถือเป็นอัปเดต อีกตัวหนึ่งวันนี้ที่ เป็น เป็นตัว ตัวเด่นตัวนำของเราเลยเมื่อสองอาทิตย์ก่อน แล้วก็ให้ผลตอบแทนที่น่าประทับใจมาก คือให้ อาร์ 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 แบบ ใจฟูอ่ะ แล้วเขาก็พัก ราคาเขาพักไป แล้วเมื่อวานเราพูดอยู่คำหนึ่งในการบ้านก็คือเรามีตัวใหม่มาเสริมตัวเดียวคือแบม แต่ว่าตัวอื่นๆที่เราเคยทำการบ้านเก็บมาก่อนน่ะ เดี๋ยวเรารอดูก่อนว่าเขาพักราคาแล้วเป็นยังไง แต่ว่าเมื่อวานน่ะเราพูดถึงแค่ ฟอส กับ เค ซี อี เรา เราไม่ได้พูดถึง TIPH แต่จริงๆอ่ะเราดู TIPH อยู่ด้วย คราวนี้ที่เราทำทันก็คือเราอัปเดตเพื่อนในห้องไลน์ของ labhoon ทุกห้องเลย เราจะสังเกตนะคะ พฤหัสศุกร์ แล้วก็วันนี้เรา เราแบบเตือน TIPH ถี่มาก แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือวันนี้ อ่ะ เห็นเขียวเต็มแท่งนี่ไหม อ่า จริตเดิม นิสัยเดิม เราจะดูจาก time frame week ก่อน อี เอ็ม เอ ห้า ห้าสิบจุด สามหก อ่ะ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ดูสิมันมีอะไรติดไหม อี เอ็ม เอ ห้า ของมันอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหก วันนี้ปิด ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะ อ่ะ วันนี้เปิดมา ห้าสิบ สลึง แล้วก็มาถึง ห้าสิบสอง แล้วมาถึง ห้าสิบสอง แล้วก็พักที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า สำหรับเราถือว่าสวยนะ อืม แล้วพอเราไปอ่านบทวิเคราะห์ดูฟันด้าเนี่ย เขาไม่ได้มีประเด็นอะไรลบจริงจังเลยนะคะ แล้วจริงๆแล้วไตรมาสสี่ แล้วก็ปีนี้ทั้งปีอ่ะ มันจะน่าจะส่งผลบวกให้เขามากๆด้วยแปลว่าอะไร ทุกคนให้ราคาเหมาะสมเขาอะอยู่ที่ช่วง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง หมด แล้วมาทำอะไรแถว ห้าสิบ ต้นๆ ถ้าอย่างเงี้ย หมายความว่าไง การที่ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นถึงแม้ว่าจะขึ้นในอัตราที่ชะลอลงอ่ะ เป็นผลบวกกับTIPHนะ เขาเป็นประกันภัยแล้วประกันประกันภัยค่อนข้างหลากหลายที่มีฐานะการเงินดีด้วย ดีพอจะซื้อคนอื่นได้ อย่าลืมนะคะว่าช่วงโควิดอ่ะมีบริษัทประกันเจ๊งไปสี่เจ้า แปลว่าที่ขนาดเค้กอ่ะเท่าเดิมคนคนกินส่วนแบ่งอ่ะหายไปหน่อยนึง แปลว่าคนที่เหลือมีสิทธิ์ที่จะได้ส่วนแบ่งมากขึ้น อืม หนึ่งในนั้นคือTIPH ใครมีเงินมากกว่าคนนั้นพร้อมกว่านะ คนนั้นได้เปรียบ สำหรับเรา TIPH มี upside เยอะมาก แล้วจะทำยังไงดี สิ่งที่เกิดขึ้น ที่ไม่เชิงไม่เชิงสิ่งที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นในพอร์ตเรา เราอาจจะต้องลดน้ำหนัก TASCO ลงอย่างที่บอกเมื่อกี้คือที่ สิบแปดจุดหก เรา concern มาก เอ่อ เราอาจจะค่อยๆเพิ่มน้ำหนัก TIPH ขึ้น คราวนี้ TIPH ดี ดับเบิลยู ไม่มีตัวที่ in the money เลย ตัวที่ strike price ใกล้ที่สุดคือ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะคะ อ่า ส่วนที่ strike price ที่ไกลกว่านี้ก็จะเริ่มประมาณ หกสิบ ขึ้นไปจนถึง เจ็ดสิบ กว่า ข้อดีคือ time decay ของไอ้ ดี ดับเบิลยู โอ ที เอ็ม พวกเนี้ย time decay เหลือหลายร้อยวันมาก ก็คือกะว่าถ้าสมมุติเธอซื้อฉันก็ไปราคา hit strike price ก็คือวิ่งเข้าเส้นชัยกันอีกอีก สองสามไตรมาสหน้า ถ้าจะถือกันข้ามชาติภพแต่ไม่เป็นไร ก็ไม่แปลกนะถ้าเกิดเขาจะมอง TIPH แบบนี้ เพราะว่าคือถ้าอย่างเงี้ย ทุกคนมองว่า เออ น่าจะกลับมาแถว หกสิบเจ็ดสิบ ได้ ถึงออกถึงออก ดี ดับเบิลยู Spec แบบนี้กันมา upside สูงมาก ถ้าแบบเนี้ย อย่างที่เรียนเมื่อกี้ก็คือเราจะลดน้ำหนัก TASCO ลงนะ เพราะว่าไม่ว่าขายแบบขิงข่าอะไรเล่ยังไงเรากำไรอยู่แล้ว TASCO อาจจะค่อยๆ เพิ่มน้ำหนัก TIPH มากขึ้นทุกครั้งที่ผ่านแนว แนวอย่างนี้ แนวบ่าข้างซ้ายสำหรับหุ้นที่เป็นอย่างนี้ค่ะ คือเป็น downtrend ลงมาก่อนอะทุกครั้งที่ราคาปรับตัวขึ้นเราจะหันไปมองข้างซ้ายเสมอว่าเขาเสมออย่างนี้ไหม สำหรับเราเราจะเรียกอย่างนี้ว่าบ่า บ่าข้างซ้ายอยู่แนวนี้ อ่า ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ห้าสิบสอง test อยู่ ถ้าผ่าน ก็คือ ห้าสิบหก แถวแถวเนี้ย เออ แถวแถวห้าสิบหก เดี๋ยวเราดูว่าเขาเคลื่อนที่ได้เป็นยังไง แล้วก็ดู mood ตลาด ว่ามันส่งเสริมให้ TIPH เนี่ย ปรับตัวขึ้นได้ง่ายขึ้นอีกไหม หรือว่ามีเหตุปัจจัยอะไรใหม่ซ่อนอยู่ที่เราไม่รู้ มันทำให้ TIPH ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวอันเนี้ยค่อยๆอัปเดตไป แต่ว่า ดี ดับเบิลยู ที่เราซื้อมาเมื่อเช้า เอ่อ TIPH เราซื้อมาทัน จริงๆอ่ะ ตอนเปิดตลาดเราเห็น ห้าสิบ สลึงอ่ะ เราก็เก็บนะ เราเก็บ TIPH ท้ายตลาดวันศุกร์มาหน่อยนึงด้วยซ้ำ ซื้อมาแบบ call market เลย แล้วก็มาซื้อเช้านี้อีกตอน ห้าสิบ สลึงตอนเปิด แล้วก็ตรง ห้าสิบ ห้าสิบ อีกหน่อยนึง นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ปรากฏว่าตอนที่เขา แล้วเราเรา call ซ้ำๆที่ ห้าสิบเอ็ด ด้วยนะ หมายถึงว่าในห้องของ labhoon อะเราเรียกถี่มากจนเรารู้สึกว่าเออ เพื่อนคนอื่นคงน่ารำคาญแล้วล่ะ แต่ว่า เอ้ย มัน มันต้องดูอะ เพราะถ้าผ่าน ห้าสิบเอ็ด ได้สำหรับเราเรื่องใหญ่ อ่ะ คราวนี้ผ่านไง ผ่านมาปิดที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เราก็เลยว่า เออ TIPH อะน่าสนใจแล้วดู ถ้ามองจากพื้นฐานอะดูจะปลอดภัยและเป็นพื้นที่ยืนได้นิ่งมากกว่า TASCO แต่เดี๋ยวถ้าเกิดตลาดเปิดแล้วอาการเป็นยังไงก็ค่อยๆอัปเดตหน้างานกับในห้องไลน์กันไปละกัน โอเค วันนี้คลิปสั้นๆ อัปเดตการบ้านก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเราเจอตัวใหม่หรือว่ามีอัปเดตอะไรอีก เราจะมาทำคลิปสั้นๆไว้ให้อีกทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ